เอามาดูหลังจาก เรา เอาไส้เดือนลง bedding ใหม่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราจะพบว่า bedding นะครับที่เรา ทำเป็นอาหารของไส้เดือนเขาก็จะกินแล้วก็จะถ่ายมูลมา มูลไส้เดือนจะเป็นเม็ดนะครับ เห็นไหม ให้เราทำการเก็บ นะครับ ด้วยวิธีการใช้มือนะครับ ปาด ปาดตรงหน้านะครับที่ที่เขาเป็นมูลอยู่ ก็จะมีทั้งตัวไส้เดือนนะครับแล้วก็มูลไส้เดือนรวมอยู่ด้วย จะมีความชื้นนะครับ แล้วก็มีทั้งเศษผงเศษ ใบไม้เศษฟางที่เราให้เป็นอาหารเขานะครับ ปาดขึ้นไป นะครับขึ้นไปกองรวมกันไว้ด้านบนนะครับ ปาดไปลึกขนาดไหนนะครับเราให้เราดูด้วยตา ของเรานะครับว่า มูล ไส้เดือนนะครับที่เขากินลงมานะครับ จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับ เราขึ้นไปกองรวมไว้นะครับ มาดูกันนะครับหลังจากที่เรา โกยขึ้นมาตากแห้งไว้ สองสาม วันนะครับ มูลไส้เดือน ก็จะเริ่มแห้งนะครับ เราก็ เตรียมนะครับเตรียมภาชนะ มาใช้ในการเก็บไส้เดือน ในส่วนของผมก็จะมี อยู่สองส่วนนะครับคือ ตะแกรงร่อนนะครับอันนี้ตะแกรงร่อนหยาบ กับตะแกรงร่อน ละเอียด นะครับสองตัวแล้วก็ ชาม นะครับชามเพื่อมาใส่มูลไส้เดือน ชามใช้สองใบนะครับ ใบหนึ่งใส่มูลแล้วก็ใบหนึ่งใส่ตัวนะครับ เวลาเราร่อนเสร็จนะครับ อันนี้เป็นมูลเก่าที่เหลือนะครับ ก็ นะครับนำ ตะแกรงนะครับมา ใส่มูลไส้เดือนเข้าไป นะครับเราก็ทำการร่อน ร่อนหยาบก่อน ก็จะเหลือตัวไส้เดือนแล้วก็เศษหญ้านะครับ ก็ให้เอาไปเทใส่ในชาม ใบหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือร่อนละเอียดนะครับ เหลือร่อนละเอียด ก็ร่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวไส้เดือนแล้วก็ อ่า เศษนะครับเล็กๆ อันนี้ก็จะกรองอีกทีหนึ่งนะครับ นะ แค่นี้เราก็จะได้มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆครับ อันนี้ เก็บทุกวันนะครับ ผมเมื่อวานผมก็ได้ อยู่สอง สองสาม ชามนะครับ ก็เก็บไปทุกวัน ทำไปด้วยเก็บไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ